สองว่ะ
กันเองใช่ปะ
ใช่ใช่เก่งเก่งเก่ง
ที่ออฟฟิศใช่ไหม
ใช่ใช่
เป๊ะอะ
บอกมาอย่าไปมี
ไม่บอก ให้ติดไว้งั้นแหละ
ไม่ได้
ค่อยบอกพรุ่งนี้
โอเค วันนี้ก็ไปใช่ไหม ดีมาก
พรุ่งนี้ไปกี่โมงเหรอ
ซาว sound check 10 โมง
ฮะ
นี่นะนี่ก็ต้องถึงที่นู่นแบบ
9 โมงครึ่ง
9 โมงนิดๆหน่อย
เวลาลงมาอีก
ไม่เจอตอนนั้นก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่แต่ว่าพวกพี่ไปก็เข้าไม่ได้อยู่ดีเปล่าห้างไม่เปิด
อ๋อมันเล่นในห้างใช่ไหมเนี่ย
พวกพี่ก็เข้าได้สิ มันร้านข้างหน้าห้างมั้ง
ลานข้างหน้า
ร้านข้างนอก
ลาน UN อะ
เอ้ามันก็ไม่จำเป็นต้องใครก็เห็นน่ะทางนั้นอะ
แต่มันต้องเข้าจากในห้างไง
อืม
ฮะ
มันต้องเข้าจากในห้างไม่ใช่หรอ
บ้า อันนั้นมันเอาดอมันเดินขึ้นตรงไหนก็ได้นี่
เป็นลาน ใช่ใช่
ไม่รู้จ้ะ ไม่รู้ไม่รู้จริง
เฮ้ยตรงนั้นเป็นลานที่แบบเดินไปไหนก็ได้
ๆมันที่นั่นหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ
อ๋อแบบลาน
มันข้างหน้า
ไม่รู้ว่าในลานหรือตรงมันมีฮอลเหรอที่เมกะ
แต่มัน ไม่มี
มีแต่ลาน
รถติดมากไหมเนี่ย
ดูขามาดิโคตรติดเลยอะ ทำไมถึงตัดสินใจลงวินอะ
ไม่ทันแล้วอ่ะ
มันติดมากใช่ปะ
ติดมากแล้วคือมันไม่ทันแล้วนี่เพิ่งถึงบิ๊กซีเองแบบ กว่าจะผ่าน101กว่าจะอะไรอีก
อืม อีกฝั่งหนึ่งก็ติดอะมาจากบางกะปิอะโห2 ชั่วโมง
วันนี้วันศุกร์อะไรเนี่ย
มันมีทำถนนด้วย
ที่ไหน
ตรงบางกะปิอะ
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อจำได้แล้วเออเนี่ยเคยมา จากฝั่งนู้น
ติดแบบโอ้โห พี่คิดว่าพี่ไม่ทันแน่ๆอะแต่ก็ไม่คิดว่าเนทจะไม่ทันมากกว่า
แรงใครๆก็ไม่หาทั้งนั้นอ่ะ
<laughs>
ทุกคนนั่งวิ่งตามหลังกันมาหมด
จริงเหรอ
ไม่ใช่ เลทมาเกือบชั่วโมงเลยนะ
ใช่
แต่ไม่ดู
ชั่วโมงหนึ่ง
แค่10 นาทีไม่รู้คนอะ
เฮ้ยมันติดมาก
เราหนีไปมันช่วยที่ไหน
โอ้แค่หน้าบ้านนี้ก็เสียเปรียบไปเท่าไหร่แล้ว
อืม หน้าบ้านเน้นมีรถเครนอะไรนะพี่อุ้ง รถเครนตกทับ
เออ หล่น ติดแน่กลับไป ไม่ใช่รถเคน
ฮะ
เหล็กอะ
เหล็กอะเหล็ก
เหล็กอะตกทับ
ที่มันสะทำกันเหรอ
ทับรถ
เออ
เออทับรถ
โอ้โหเชื่อป้าวันนี้เน้นๆมองด้วยนะแล้วในคิดด้วยถ้ามันตกมาเป็นยังไงวะ
อีสีส้มๆอะ อีสีส้มๆอะเออ
อีเหล็กอ่ะอีแม่ตุ้มอ่ะมันชอบแบบออกมาจากเขตนะมันจะต้องแกว่งไง
นี่
ปึ๊บอ่ะถ้าสมมติที่เป็นกลวยที่มันตั้งไงมันจะชอบยื่นมา
เออเนี่ยให้เนทดู
อืม
เนี่ยหน้าบ้านเนทอะ
ผู้หญิงขับเลย ใช่
ใช่
โอ้ my
เราคงติดไปแล้วแหละเก็บไปแล้วมั้ง
ยังนะ
ไม่เดี๋ยววันนี้มันศุกร์ด้วย
นี่
เออวันนี้วันศุกร์
แห่งชาติ
มันทับข้างหน้าเลยนะ
ดีนะไม่ทับกลางอะ
เอออย่างนั้นเลย
เขายังดวงดี
ดวงดี
โอ้ย น่ากลัว ออกแล้วมั้ง
แต่มาตั้งแต่บ่ายๆป่ะบ่ายสองบ่ายสาม
กี่โมงเองอะคะ
สาม
บ่ายสามคงครึ่ง
โมงครึ่ง
ปิดหนักเข้าไปอีก
สาวเช็ค4 โมงไปก่อน4 โมง
10 โมงก็ได้
โอ้นี่สกูแรปเปอร์อ่ะ เว้ย
หน้าง่วงมากเลยกลับไปนอนเถอะ <laughs> มีซ้อมอีกปะอาทิตย์นี้ไม่มีแล้วค่ะวันอาทิตย์
อาทิตย์ซ้อมคอนเสิร์ตดีซี
อ๋อ
ที่หน้าก็บวงสรวงอันนี้แหละ 21ไป ตัวข่าว ไง
25
ห้า
มันเริ่มกี่โมงวะ โอ้โหคืออะไรอ่ะมองกล้องเบอร์
ทุ่มหนึ่ง บัตรคอนอยู่ไหนก่อนเลยเนี่ย
เอาเฮ้ยขายนะ
หาไม่รู้
อ้าวเฮ้ย ซื้อไหม ซื้อไหม
ซื้อใหม่เลยนะ ของทางบ้านนะไม่ใช่ของตัวเอง
มันจะเบลอไว้ที่นี่
ขอเป็นภาพหนึ่งก่อน
บวงสรวงแล้วซ้อมต่อปะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
แล้วแต่คนบางคนก็ซ้อมเพลงแล้วก็ซ้อมแต่ว่าอันนี้หนูไม่ได้ซ้อม
อ๋อ
พี่นัทยังไม่ลงมาเหรอ
อืม
พี่นัทยังไม่ลงมาเหรอคะ
แล้วก็ยังพูดถึงหมอชมแม่ มาที่ไหนเขาขับก่อน อืม
ทำไมอะเก่ง อ๋อ
รู้ละ
ไม่เกี่ยว
อะไรนะคะ
ไปลังโจร
โอ้โห
ใช่ค่ะยังไม่ได้เลยค่ะ
ไปเถอะค่ะราคาไม่แพง หนูก็จ่ายเต็มราคาค่ะ เจ้าของร้านจ่ายเต็มราคาเลยไม่แพง โทรสั่งก็ดีค่ะวันนี้วันศุกร์ใช่ แน่นมากในครัว พี่นัทอันนี้แน่ๆเลย
คือชุดออกจากบ้านเหรอ
หืม ชุดออกจากบ้าน
บ๊ายบาย
ตายแล้ว
พี่นัทบ๊ายบาย
นึกว่าชุด
บ๊ายบายพี่มันก็บ๊ายบายพี่นัทด้วย
โมโห
นี่รถพี่นัทโอเคค่ะ
เนี่ยเวลาถ่ายแล้วมันโทรมาพอดี
ด่ามาดิมาดาม นี่ชุดมาจากบ้านเหรอคะ
ค่ะ
ไม่มีใครถามแล้วถามให้แหละ
เต็มอะไรวันนี้
เอามา
มืดไหม
มีเขียวๆด้วย
จริง
รักธรรมชาติค่ะ
ดีบรรยากาศ
พรุ่งนี้ร้องคนแรกหรือ
คนแรก
พรุ่งนี้ร้องคนแรกปะ
อะไรมาดามดูนะ
โลกแรกของละคร
ของละคร
ดูแล้วก็มาอีกแล้ว มันสักที มัน กันแล้ว
พรุ่งนี้มีป้ายไฟหญิงแซ่บแล้วนะ
ขอบพระคุณ
ได้ใช้
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวมันจะบูดเนาะ
ถ่านวันนี้ขึ้นในนั่นละน้ำมันไหล
แรงมาก
เฮ้ยก็ไม่ได้ใช้ปีหนึ่งพอดี
ปีหนึ่งพอดี
ปีนึงเออ
ปีหนึ่งพอดีเลย
ก็จริงแหละ
เดือนนี้แหละที่ถ่ายอ่ะ
แล้วก็งานสุดท้าย
เฮ้ยพูดงี้ล่ะ
แต่งสวยอะ
กลับไปนึกต่อนะ
ขอเพลงชนะโหน้ำลายไหล
ไม่บอก
บ๊ายบายบ๊ายบายพิม
โกรธมาก
ฮะ
โกรธมากไม่บอกหรอก
โอ้โหมาครั้งเดียวเองคุณ
โอ้โห
ละเล่นละเล่น
ครั้งนี้จำได้แล้วเนี่ย เร็วพรุ่งนี้เรียกถูกเนี่ย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
อ๋อวันนี้ไม่เอานอนไม่หลับ เร็วๆรอเรือ
รอเรือรอเรือ
รอเรือเหรอ
นานแล้ว
กลับแต่ว่าคำตอบพรุ่งนี้ นาน
นานมาก
บอกมาเถอะ
ชื่อริว
ริว
แหม
เออไง ริวไง พรุ่งนี้เจอกันนะริว
ไม่ไปละ
เอาแรง
บอกชื่อเราไม่ไปแล้วเนาะ
เอา ไปเถอะ
เน็ตรุ่นเนตอายุเท่าพิมพ์นะ พี่เข้าใจว่าพิมพ์แก่กว่าแก่กว่า
เป็นพี่ปีหนึ่ง
หึ
เรารุ่นเดียวเรา
เป็นพี่ปีหนึ่งก็เลย
รุ่นเดียว
พูดเรื่องกับเรา
เราก็เลยไม่เรียกพี่ใช่เหรอเราเรียกพี่พิมพ์ตลอด
ไม่เรียกพี่
เออเรื่องที่เหมือนกัน อ้าว
อะไรนะ เขาสูงไง
จ้า
อ้าวเห็นเกี่ยวเลย
สูงจ้า
เกี่ยวไม่เขาสูง
ก็ใช่อะดิ
ก็เลยดูเป็นผู้ใหญ่
อ้าว
อ้าว
เรียกพี่ดิเรียกพี่ดิเพลิน
ไม่พี่เนทเหรอ
เออพี่
อย่าเลย
เจ๊เรียกพี่
พี่บีบี
ว่าไงคะน้องเนท
โอ้
มันกล้าเว้ยมันกล้า
กล้าเว้ย
โอ้
เรียกพี่พายยังน่าเชื่อถือมากกว่าเรียกพี่บีบีเลยเหรอ ใช่ไหมพี่พาย
เรียกพี่บีบีต้องจบหลังอยู่นะ
อ้าวเอาไปถ่ายรูปเหรอ
นี่แช่งเหรอบีบี
เรียนเป็นด็อกเตอร์เหรอ
เรียนครบโควต้าเหรอกี่ปีนะ6 8
8 ปี
8โอ้โห
คงไม่คมมั้ง
7ก็พอเรียน
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
เดี๋ยว
เรียนคุ้มไป
ห้าก็จบแล้ว
คุ้มไป
นะ4 ครึ่ง
ห้าก็จบแล้วเนทอะ
อ๋อ
5ก็พอ
ดูง่วงมาก กลับเถอะ เราใช่ไหม
โอ้หิวหิวหิว
เรา อย่างนี้เหรอกล้องหน้าเรา ใครอย่าโทรมานะไอ้บอก
จริงเหรอดูง่วงเหรอ
มากเลย
ไม่เห็นง่วงเลย
โอ้โห ทำ
เสียงสอง
ใคร
เสียงเป็นไรอีกแล้ว
นี่เขาไม่ให้ช้อนเราเหรอ
มีช้อนอยู่
เมื่อวานอะ วันไหนไปเรียนอะไม่ให้ช้อนอะรู้เปล่าเนี่ยต้องกินยังไง
เปลี่ยนเร็วอะ
เออ
มือ
ให้ฝาตักอะ
ฮะ
นี่ก็เคยทำอยู่แล้วนี่
ให้ฝาตักแก
แต่มีช้อนนะใช่ป่ะของเราอะใช่ป่ะ
มี
มีช้อนอยู่ในถุงอะ
ช้อนแต่ช้อนโยเกิร์ต
ช้อนโยเกิร์ตอะ
ช้อนโยเกิร์ต
ไม่ใช่ไม่ใช่ช้อนตักข้าว
ใหญ่มากช้อน
เขาเรียกว่าช้อนอะไรวะอย่างนั้นช้อนข้าว
ช้อนข้าว
โอ้
ช้อนข้าว
คือลืมเอาช้อนในเซเว่นมาให้ก็เลยเอาช้อนข้าวให้
ดูช้อน
แมน
ช้อนข้าวตักโยเกิร์ตแกงเลยค่ะ
แกก็เหรอ
ก็รีบตัว
แสงดีนะ
อืม
เหมือนจะมืดแต่ก็โอเคอะ
ร้อนอ่ะ ร้อนแล้วคัน อีกอะ เกาไงไม่กินนั่นน่ะ
กลิ่นใครต้มอะไร
อืม
ต้มไก่
ตอนนี้ทำอะไรก็หิวไปหมด
พี่เนทหิวใช่ไหม โอ้จริงๆมาก็ไม่ได้กินอะไรนะ
โอ้ย ก็ไม่ควรกิน
แต่อยู่บนห้อง ไม่แต่เขามีพวกผลไม้ก็กินตลอดเลยจริงๆ
พรุ่งนี้ใส่ชุดหญิงแซ่บปะ
ใช่
สีแดงเหรอ
ไม่รู้ว่าสีแดงสีอะไรอ่ะ
โอ้ย
ชมพู
เรียบทะเลสีแดงอะนะสีแดงไอ้ชุดนั้นนะ
ไอชุดแบบวีบบับใช่ไหม
อ๋อ
เฮ้ยมัน
เอาเหรอชมพูดีกว่า
อยู่หน้า ไปอยู่หน้าสุก
ทำไม
หัว
สั้นสั้นมากอะชุดนั้น ไปปะ
บายบาย บายบายริว
บ๊ายบาย
บายบาย บาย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 พรุ่งนี้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่นาบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
안녕 เด้อ โอป้า บายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ได้ค่ะแวะไปเลย
สีอย่างนี้ไม่สวยจริงๆแต่ถ้าหันมาสวย
อืมสีนี้
เดี๋ยวมันตกกระทบฝั่งนู้นเลย
อะไรอ่ะ
บ๊ายบาย